สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมสมนึกอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดนะถึงเรื่องของงานรักษาความปลอดภัยเนี่ย เห็นหลายๆคนโพสต์นะผมก็รู้สึกสงสาร ในโพสต์บอกว่าบริษัทนั้นเอาเปรียบบริษัทนี้เอาเปรียบบริษัทนั้นไม่ดีบริษัทนั้นไม่ดี เราจะแก้วิธีนี้ได้อย่างไรนะเราจะแก้วิธีนี้ได้อย่างไร สิ่งแรกเลย หากคุณไปทำงานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยทำไม่ถูกต้องละนะครับ บริษัทนี้ทำไม่ถูกต้องรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบอย่างงู้นอย่างนี้ก่อนนะครับ เมื่อคุณรู้สึกว่าหรือมันมีหลักฐานว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้จริงๆ สิ่งแรกที่คุณต้องทำต่อมา คุณต้องรีบก้าวออกมานะอย่าฝังตัวอยู่นะครับ ยิ่งฝังตัวอยู่ คุณก็จะจะคิดแบบนี้คิดแบบนี้มันไม่ดีกับตัวเราเองนะครับ มันไม่ดีกับตัวเราเอง สิ่งที่สองตามมาก็คือไม่กลับเข้าไปในในในวงจรแบบนั้นอีก แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าบริษัทเนี้ยที่คุณกำลังจะไปเนี่ยนะครับ เขาไม่เอาเปรียบนะครับ ซึ่งผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ วิธีการตรวจสอบบริษัทนะครับ หลายๆคนนะครับ พอบริษัทที่เขามีมาตรฐานเนี่ย คุณไปบริษัทชั้นนำก็ได้นะบริษัทชั้นนำของประเทศเนี่ยนะครับ ไม่มีบริษัทไหนนะนะครับ ที่ให้คุณใส่เครื่องแบบแล้วไปทำงานนะไม่มี เขาบอกว่าคุณต้องมาอบรม อันที่หนึ่งเลยนะ บริษัทนั้นน่ะเขาให้คุณอบรมไหม หลายคนดีใจนะได้เครื่องแบบแล้วไปทำงาน คุณรู้อะไรมั่ง ถามกลับมา รู้อะไรมั่ง ไม่รู้เลย ดีใจไม่ต้องอบรมไม่ต้องเสียเวลา แต่การเสียเวลาของเราเพื่อเรียนรู้บริษัทนี้นะ สิ่งที่หนึ่งเมื่อโดนเอาเปรียบออกมา สิ่งที่สองจะไปที่ใหม่ ถามก่อน มีอบรมไหม อบรมในที่นี้หมายถึงไม่ใช่เอาใบอนุญาต ใบอนุญาตอะผมมีแล้วครับ ผมทำไมต้องอบรมอีก แล้วคุณรู้ไหมว่าที่เนี่ยเขาจ่ายคุณเงินคุณอย่างไร เขาหักอะไรคุณบ้าง วิธีการทำงานเป็นแบบไหน ไม่รู้เลย เมื่อไม่รู้คุณไปทำงานกับเขาอะคุณเปิดโอกาสเองเนี่ย เปิดโอกาสที่ให้เขาเข้ามาเอาเปรียบนะครับ วันนี้ผมเคยพูดไว้ว่าอำนาจอยู่ในมือเรา เราเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ให้เขาเลือกเรา เราจะต้องเลือกบริษัทที่จะทำงาน วันนี้เราจะก้าวเข้าไปเราจะเลือกไหมบริษัทนี้นะ ซี วี พี เนี่ยโทรเข้ามาเนี่ย คุณต้องมาอบรมนะ วางสายโป้งไปเลย แล้วก็เห็นโพสต์กันเยอะแยะมากมาย บริษัทนั้นเอาเปรียบบริษัทนี้เอาเปรียบคำว่าอบรมในที่นี้ไม่ใช่ซ้ายหันขวาหันบ้าพลังแบบนั้นผมไม่เอา สิ่งที่คุณจะต้องมาเรียนรู้บริษัทที่ชื่ออะไร ตั้งอยู่ที่ไหนใครเป็นเจ้าของ มีสวัสดิการอะไรบ้างเงินออกอย่างไร บัญชีธนาคารอะไร คุณจะต้องทำงานกับใครบ้าง เนี่ยเขาบอกคุณไหม โดยส่วนใหญ่บริษัทเราเนี่ยไม่ได้บอกคุณไง เงินออกเมื่อไหร่ ไม่รู้ ออกยังไง ไม่รู้ หักอะไรบ้าง ไม่รู้ นะครับ นี่คือประเด็นสำคัญเลยนะ เมื่อโดนเอาเปรียบก้าวมา หาใหม่ ชีวิตเราหาใหม่ได้ตลอดนะครับ หาใหม่ได้ตลอด อย่าไปฝังอยู่กับ สิ่งที่เราคิดว่ามันโดนเอาเปรียบ ถ้ามันคิดว่ารู้สึกไม่มีความสุขนะ ชีวิตโดนเอาเปรียบไปทำงานแล้วโดนเอาเปรียบนะครับ ก้าวมา หาใหม่เยอะแยะ บริษัทรักษาความปลอดภัยนะครับ บอกให้ในประเทศไทยมี หมื่นเจ็ดพัน บริษัท ให้คุณเลือก คุณให้คุณเลือกนะ ไม่ใช่ให้บริษัทเลือก ให้คุณเลือกที่จะเข้าไปนะครับ และสำคัญเลยคุณเข้าไปแล้วนะมีไหม หนึ่ง อบรม สอง ในใบสมัคร เขาให้คุณกรอกอะไรบ้าง อ่านให้ชัดเจน สาม มีประกาศไว้ไหม ในกฎหมายงานรักษาความปลอดภัยใบอนุญาตบริษัท ประกาศต่างๆของบริษัทนะครับ จะต้องติดไว้ให้ผู้สมัครเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ต้องติดไว้ให้ผู้สมัครเห็นอย่างชัดเจน คุณผ่านการอบรมมาแล้วนะ อย่าหยิ่งผยองให้กูอบรมมาแล้วกูไม่ต้องอบรม ไปทำงานมีแต่เครื่องหมายคำถามเต็มหน้าผากเงินออกเมื่อไหร่ ออกยังไงใส่ซองใบสลิปดูยังไง มีใบสลิปไหม เมื่อเราไม่รู้อะไรเลยอย่าไปทำนะ อันนี้บอกไว้ อันนี้ฝากไว้นะครับ ตรวจสอบให้ชัดเจน ถ้าโดนเอาเปรียบก้าวออกมา หาใหม่ตรวจสอบบริษัทนี้ให้ชัดเจนนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าบริษัทใดบอกว่าคุณเอาเครื่องแบบไปทำงานเลย ใบสมัครก็ไม่ต้องเขียนให้รีบก้าวออกมาซะ อย่าไปเปิดโอกาสให้เขา หาฝากคลิปดีๆไว้นะครับ ผมจะมีทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละสองคลิป กดฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ผม ผมจะมาพูดเรื่องงานรักษาความปลอดภัยให้ทุกท่านฟัง หากสนใจร่วมงานกับเราโทรเลยครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ สวัสดีครับ